พี่น้องเอ๋ย ย้อนว่าบุญหลายแล้ว จั่งได้เกิดน้อเป็นคน สาธุชนควรคิดให้ก่อบุญเป็นทุนค้า ยามเมื่อดับขันธ์ห้า หลับตาลาจากโลก ยังมีโชคเป็นที่พึ่ง ภายหน้าได้เพิ่งพา ทั้งชาตินี้และชาติหน้า สิได้อยู่น้อเป็นสุข พ่อแม่เอ๋ย บ่มีจนบ่มีทุกข์ สิฮ่างมีน้อดีได้ ให้ทำบุญเอาไว้ ตายไปสิได้เพิ่ง มันบ่ล้วนมันบ่เลิง วัฏฏะวนโลกใต้จวนจ่อดอกมอตาย เกิดโรคพยาธิฮ้าย โรคโควอกโควิด อุบัติเหตุนาประการ อันร่างกายสังขารบ่เที่ยงตรงดอกคงที่ คุณความดีเป็นสิ่งยั่ง ชีวิตเป็นอนิจจัง สังขารบ่ตั้งเที่ยงเด้น้อ ลางเทื่อค้อย ลางเทื่อเงี่ยง สัตว์อยู่ใต้โลกล้วน ผลสุดท้ายกะแม่นตาย ขอเตือนน้องและอ้าย อย่าประมาทในคืนวัน ชีวิตเฮาสิแปรผัน บ่เจริญเรืองรุ่ง สิตายวัน ตายพรุ่ง ตายดี หรือตายชั่ว เฮาก็บ่ฮู้ตัว มันบ่บอกล่วงหน้า สิตายช้าหรือว่าไว สิประมาทบ่ได้ ให้บอกลูกสอนหลานสู่คนเด้อ รักษาศีลกินทาน ภาวนาเฮ็ดไว้ เฮาสิได้ดอกเพิ่งพาซั้นแหล้ว พ่อแม่เอ๋ย